กระดาษเป็นวัสดุต้นแบบสำหรับการทำงานศิลปะหรือสถาปัตยกรรมอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งก็มีมาหลายพันปีแล้ว ผมก็คิดว่างานชิ้นนี้ก็เลยอยากทดลองเอาเทคนิคหลาย ๆ อย่างมาผสมกัน จะเป็นลักษณะของระนาบ 3 มิติที่เป็น 2 มิติ เริ่มจากการพับกระดาษ เพราะตามหลักปกติเนี่ยกระดาษมันจะเป็น proportion ของ golden section อยู่แล้ว เพราะเวลาเราพับยังไงก็ตามเนี่ยร่องรอยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นร่องรอยของ ตัวเลขสมบูรณ์แบบนะอันนี้ก็เป็นเหมือนกับเป็นแบบร่างที่จะสร้างโครงสร้างที่เราจริงแล้วจับต้องไม่ได้ฮะเป็นแค่guideline ที่เราจะวางภาพที่เขียนลงไป ขั้นตอนที่ 2 คือว่าก็จะเขียนด้วยลายเส้นที่เป็นปากกาแก้ว ซึ่งก็นี่ก็เป็นเทคนิคค่อนข้างจะโบราณเหมือนกันนะฮะก็น่าจะพัฒนามาจากพู่กันจีนอะไรอย่างเงี้ย แล้วปากกาคอแรงคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะแล้วขั้นตอนที่ 2 ก็คือว่าก็พยายามคิดว่าเส้นที่เราเขียนไปแล้วในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะหายไป คือว่าจากการที่เราทับถม layer ของสีต่างๆ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาจะเอาทั้งหมดไปย้อม โดยที่เราก็จะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ อันนี้ก็คือว่าเหมือนกับเวลาเรา ถ่ายภาพขาวดำแล้วไปอัดรูปเนี่ยผมว่าตอนนี้มันจะเป็นขั้นตอนที่มันตื่นเต้นที่สุด สวยหรือไม่สวยหรือว่าจะดีไม่ดีเนี่ยเพราะว่านี่ไม่ใช่ประเด็น แต่เรียกว่า process ที่มันทำให้คนสร้างงานตื่นเต้นเนี่ยว่ามันน่าสนใจกว่า ก็คาดหวังว่าในที่สุดแล้วเนี่ยทั้งลายเส้นทั้งรอยพับ ซึ่งเป็น2 layer อยู่แล้ว พอถูกการย้อมมาเนี่ยมันน่าจะเป็นการที่ มีอีกมิติหนึ่งที่ซ้อนเข้าไปในความคาดหวังเนี่ยว่ามันจะมีโครงสร้างสถาปัตยกรรมแบบเบาบางขึ้นมา คือเป็นเหมือนกับสามมิติฮะแต่อยู่ในสองมิติแล้วก็เนื้อหาที่เขียนมันก็เป็นเนื้อหาที่ผมชอบเขียนประจำอยู่แล้ว เป็นเรื่องของการ เรื่อง rhythm ซึ่งได้รับมันพัฒนามาจากวิธีการเขียนแบบ ตะวันออก นะครับคือเป็นลายเส้นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วอาจจะผสมด้วย การเขียนพู่กันจีนนะฮะมันก็จะเป็น layer ซ้อนกันหลาย ๆ เทคนิค ในที่สุดพอเราย้อมมันเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรอก นะแต่ก็ คาดหวังว่ามันน่าจะ น่าสนใจนะฮะ